คนที่นอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมง ให้รู้ไว้เลยว่าพุงจะยังอยู่กับเรานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านอน หกถึงแปด ชั่วโมง โอเค อันนี้คือดี อันนี้คือโอเค มันจะช่วยในเรื่องของการช่วยลดพุง แต่ถ้า the best คือประมาณ เจ็ดถึงแปด ถ้านอนมากกว่า แปด ชั่วโมง ก็มีพุงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ สิบ เรื่องที่เราต้องรู้อะพุงนี้แบบเอายังไงก็แบบไม่ลงสักทีนะ สมมติอันนี้มองด้านข้างภาพตัดขวาง สะดืออยู่ตรงนี้ อันนี้คือพุงเรา เราก็จะเห็นว่ามันมีไขมันสองชั้น ก็คือชั้นที่เราเอามือจับเนี่ยมันก็คือชั้นชั้นข้างนอกตรงนี้ แต่ว่าไอตัวที่ก่อให้เกิดปัญหาเนี่ยมันคือไขมันชั้นในก็คือชั้นนี้นะ ซึ่งไอตัวนี้มันจะเกาะอยู่กับพวกลำไส้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอะวัดรอบสะดือก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางตรงสะดือใช่ไหมวัดรอบเอวตรงสะดือเนี่ยนะก็คือควรที่จะน้อยกว่า แปดสิบ เซนในผู้หญิงแล้วก็น้อยกว่า เก้าสิบ เซนในผู้ชายโอเคไหมที่ในคนที่ไปดูดไขมันหรือตัดไขมันผ่าตัดออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันเอาออกไปแค่เฉพาะชั้นนี้ซึ่งก็เอาออกได้ไม่เยอะด้วยนะคะแต่ประเด็นก็คือมันเข้าไปได้ไม่ถึงช่องท้องด้านในก็คือเข้ามาตรงนี้ไม่ได้อ่าวันนี้เราก็ต้องมีข้อมูลเรื่องนี้ไว้ก่อนนะสำหรับใครที่คิดว่าแบบผ่ามันออกไปเลยดูดมันออกไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบมาดูข้อมูลตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราแบบไปดูดไขมันออกสมมติไอ้ชั้นตรงเนี้ยมันบางลงมันบางลงก็จริงแต่เราไม่ได้ปรับเรื่องไลฟ์สไตล์ไม่ได้ปรับเรื่องอาหารการกินไม่ได้ปรับเรื่องการนอนไม่ได้ปรับเรื่องการออกกำลังกายไขมันตรงเนี้ยมันก็จะกลับขึ้นมาอีกการผ่าตัดไม่ใช่สำหรับทุกคนนะข้อแรกนะข้อแรกอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงการผ่าตัดเนี่ยต้องมีข้อบ่งชี้นะถ้าดูดไขมันส่วนใหญ่มากลับมานะในหกเดือนต่อมาข้อที่สองคนที่มีพุงให้เช็คก่อนเลยว่ากินไฟเบอร์เพียงพอไหมนะหรืออาหารที่มีกากใยนะว่าพอไหมผักใบเขียวธัญพืชแล้วก็พวกถั่วต่างๆนะเอ่อ visceral fat เนี่ย visceral fat ก็คือไขมันที่มันอยู่ในช่องท้องแล้วมันดันออกมาทำให้พุงเรามันหลามแบบนั้นนะคือสิ่งที่เราจะต้องลดคือไขมันเขาเรียก visceral fat ก็คือตรงนี้นะอันนี้อันตรายเพราะฉะนั้นการที่เรากินไฟเบอร์ในปริมาณที่มากพอถ้าในผู้หญิงก็ประมาณวันละ ยี่สิบแปด กรัมต่อวันถ้าในผู้ชายก็ประมาณ สามสิบห้า กรัมต่อวันแล้วต่อมาข้อที่สามนะที่จะต้องรู้ถ้าเกิดว่าใครจะลดพุงนะคะอย่ามองหาแบบเขาเรียกว่าอาหารเสริมลดพุงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะพวก superfood ทั้งหลายเอออย่างงี้แล้วกันนะหรืออีกอันนึงก็คืออย่าเอาแต่ซิทอัพเออเวลาที่เราแบบเล่นแต่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะคือไม่ต้องมองหาทางลัดไม่ต้องมองหาตัวช่วย ว่าแบบมีอะไรที่กินแล้วพุงยุบ มันไม่มีตัวไหนที่กินแล้ววันนี้อาทิตย์หน้าพุงยุบไม่มี เราจะเห็นซิกแพคได้ก็ต่อเมื่อเอตัวไขมันหน้าท้องของเรามันบางมากอะนะคือเราต้อง lean มันถึงจะเห็นชั้นกล้ามเนื้อได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสิ่งที่ดีมากที่สุดสิ่งหนึ่งที่ควรที่จะต้องทำก็คือ เวลาที่เรามีพุงเนี่ยมันมักมากับน้ำหนักส่วนเกินคืออ้วนถูกไหมอ้วนแบบน้ำหนักเกิน เพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะลดน้ำหนักอ่ะต่อมา ข้อที่ ห้า จงกินไขมันดี เลี่ยงไขมันอิ่มตัวทุกประเภทนะไขมันที่เราควรที่จะหามากินเลยคือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะ แล้วก็ข้อถัดไปก็คือเขาพบว่าการออกกำลังกายให้ออกแบบนี้นะคะ คือเราควรที่จะออกกำลังกายอ่ะโดยการทำ HIIT ก็คือออกกำลังกายเป็นรอบๆ ออกกำลังกายที่แบบให้แบบ heart rate มันแบบปุ๊บปักปุ๊บปักขึ้นไปใช่อาจจะ sprint เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยสลับกับแบบเดินช้าๆ แบบนั้นก็ได้นะ การที่เราทำ high intensity interval training เนี่ยนะ มันจะช่วย burn fat ได้ดีมาก สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ได้ after burn effect ใช่ ข้อ เจ็ด ให้ไป weight training ก็คือเอา weight training เพิ่มเข้ามา แล้วก็ข้อที่ แปด ระวังเรื่องของเครื่องดื่ม เลี่ยงพวกของแอลกอฮอล์นะ มีพวกน้ำหวานต่างๆ ข้อ เก้า เราควรที่จะแบบไม่เครียด อันนี้เรื่องแบบสำคัญมากเลยนะ ความเครียดเนี่ย มันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลนะ คอร์ติซอลเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น stress hormone นะ หน้าที่ของอีฮอร์โมนตัวนี้ก็คือจะเพิ่มน้ำตาลในเลือด แล้วก็สะสมไขมัน มันทำหน้าที่ให้แบบเรายังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือเราควรที่จะหาโอกาสจังหวะในการที่จะแบบไปคลายเครียดนะคะ หรือไม่งั้นก็คือนั่งสมาธินี่คือ work สุด meditation exercise สปา ข้อสำคัญที่สุดเลยนะ ข้อ สิบ คือการนอนค่ะ คนที่นอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมง ให้รู้ไว้เลยว่าพุงจะยังอยู่กับเรานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้านอน หกถึงแปด ชั่วโมง โอเค อันนี้คือดี อันนี้คือโอเค มันจะช่วยในเรื่องของการช่วยลดพุง แต่ถ้า the best คือประมาณ เจ็ดถึงแปด ถ้านอนมากกว่า แปด ชั่วโมง ก็มีพุงนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะทุกคน โอ้ยวันนี้แบบสนุกสนานมากอ่ะนะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์สองทุ่มวันนี้ไปก่อนนะคะ